สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดรถตักดินสายพานแกร่งจากอเมริกา นั่นก็คือ Caterpillar D6 Bulldozer รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องจักรกลหนักที่ถูกออกแบบมาเพื่อความทนทาน ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกต้องบอกเลยว่า ดี หก รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า มาในโทนสีเหลืองทองอันเป็นเอกลักษณ์ของ Caterpillar ที่เราเห็นแล้วจำได้ทันทีตัวถังใช้วัสดุเหล็กกล้าคุณภาพสูง พร้อมผิวเคลือบกันสนิมระดับพรีเมียม ทำให้รถดูแกร่งและเงางามมากยิ่งขึ้นเมื่ออยู่ภายใต้แสงในโชว์รูม ใบมีดหน้าของ ดี หก นั้นถูกปรับปรุงให้แข็งแรงขึ้น และสามารถปรับระดับได้หลายทิศทาง เหมาะสำหรับงานดันดินทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างถนนเขื่อนหรือเหมืองแร่รถคันนี้เอาอยู่ทุกสถานการณ์ ในด้านขุมพลัง Caterpillar D6 สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ Cat C เก้าจุดสาม บี ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับโลก ด้วยพละกำลังกว่า สองร้อยสิบห้า แรงม้ารองรับการทำงานต่อเนื่องตลอดวันโดยไม่สะดุด และประหยัดน้ำมันได้ดีกว่ารุ่นก่อนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีระบบคูลลิ่งอัจฉริยะที่ช่วยลดความร้อนขณะใช้งานหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องโดยสารภายในก็ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เน้นความสบายและความปลอดภัยของผู้ใช้งาน มีจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบควบคุมแบบจอยสติ๊กที่ตอบสนองรวดเร็ว และยังมีระบบเชื่อมต่อ จี พี เอส สำหรับการทำงานในไซต์งานใหญ่ๆอีกด้วย ระบบช่วงล่างของ ดี หก รุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะเป็นแบบไฮไดรฟ์ที่ช่วยเพิ่มแรงดันและการทรงตัวได้ดีบนพื้นที่ลาดเอียงหรือครุขระ ช่วยให้ผู้ใช้งานมั่นใจในการควบคุมรถแม้ในพื้นที่ยากลำบาก อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Cat Grade With สาม ดี ที่ช่วยวัดระดับดินอย่างแม่นยำและควบคุมการทำงานของใบมีดอัตโนมัติ เพิ่มความแม่นยำลดเวลาในการทำงานและประหยัดค่าแรงไปในตัวเหมาะมากสำหรับผู้รับเหมายุคใหม่ที่ต้องการประสิทธิภาพและความรวดเร็ว สรุปโดยรวม Caterpillar D6 Bulldozer ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถแทรกเตอร์สายพานที่รวมเอาความแข็งแรง ความล้ำสมัยและความปลอดภัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับงานหนักทุกประเภทและยังช่วยลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการในระยะยาว ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องจักรที่เชื่อถือได้ ใช้งานได้จริงและคุ้มค่ากับการลงทุน ดี หก คันนี้คือคำตอบครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ